ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม <coughs> ใช่ครับอยู่กับผมฟรีโตสนะครับแต่ว่าโอ้โหวันนี้มาคนเดียวเศร้าจังก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำ TikTok hack กันเนาะแต่ว่าหวานนะไปนอนแล้ววันนี้หวานเป็นไข้ทุกคนผมเลยต้องมาอัดคลิปคนเดียวโอ้โหเศร้ามากเลยใช่ไหมเจ้า เอ็น พี ซี ทำไมเจ้าถึงไม่ตอบฉันก็นะอ่ะคลิปคนเดียวผมก็จะอาจจะเงาๆนั่นแหละอืมแต่ตอนนี้อ๋อโอเคสลามรู้สึกจะเยอะมากขอปรับโหมดหมดพี่ฟูก่อนซึ่งหัวข้อ TikTok วันนี้นะผมจะมาทำตาม TikTok คนหนึ่งที่เขาชื่อว่าเอ่อเบปโป้นะโอเคเรามาดูคลิปไหนก่อนดีคลิปนี้น่าจะทำยากผมจะไม่ทำคลิปยากแล้วกันจะจะดูคลิปนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ยฮะ what เฮ้ยนี่คืออะไรมีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อโอเครู้สึกต้องสร้างทางรถไฟกับ redstone ก่อนโอเคมี button มี Minecraft นะครับโอเคที่ต่ออันแรกน่าจะเป็นอะไรดำๆวะอ๋อ เอ็น พี ซี ไปดินึกว่าอะไรนึกว่า Enderman นะทุกคนเมื่อกี้เราต้องมี Minecraft ใช่ไหมแล้วก็มีเรือเรือภาษาอังกฤษคืออะไรอะ boat ใช่ไหม boat นี่แล้วก็ต้องมีรางรถไฟอันนี้กับอันนี้คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะผมอ่านคนเดียวด้วยเศร้าอ่ะเออไม่ไม่ไม่มีแฟนอาจจะโอ้เศร้าจังเลยอืมต้องต่อเพิ่มไหมหรือว่าอย่างนี้เลยจึ๊บจึ๊บเอ่อจึ๊บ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 มันจะไปได้ถึงไหนวะอยากรู้จังอ่าเราจะมาลองทำกันดูเขาต้องวางอะไรก่อนนะวางนี้ก่อนวางนี้ปะดูสิอ่าโอเคโอเควางตรงนี้ตรงนี้โอเควางถูกกันมั้งแล้วก็กดอุ้ยจิ๊บนั่งอุ้ยได้ด้วยเอาเอารายการทำไมนะลูกกดไม่ได้กดไงวะเอ้ยนี่ไปเลยลูกไปไปไปโอ้ทำไมมันไปกลับอ่ะหรือเป็นเพราะผมนั่งเปล่าปึ๊บงอทำได้ทุกคนโอ้สุดยอดอันนี้รู้สึกว่ามันจะต่ำไปหน่อยนะมันต้องเพิ่ม redstone ให้มันเร็วๆขึ้นถ้าทำไม่ผิดต้องทำอย่างนี้แล้วก็ใส่ redstone อย่างนี้นะทุกคนอ่าทำให้มันเร็วขึ้นให้มันเร็วขึ้นทำไมไม่ทำให้มันเร็วให้หมดเลยล่ะเออ ไป เราไปกันดีกว่า งือนี่ครับทุกคน ถ้าทำเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะไปได้ไกลขึ้นนะ อืม ผมว่าอันนี้สุดยอดเลย มันเหมือนกับว่าเหมือนจะเป็นบั๊กนะ จริง เรือแบบเรือพายบนบกได้เนาะ แต่ผมว่าเรือก็พายบนบกได้อยู่แล้วนะดูดิ งงไหมทุกคน มันเป็น เรื่องอะไรครับ มีบั๊กแปลกๆเยอะนะ มา มาดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า เอ่อ Infinity Flight ชิบ ฮะ ทำไงอ่ะ เฮ้ย ทำไงวะ เดี๋ยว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 ทำไงเนี่ย How does it work อืม <laughs> ทำไงอ่ะ ลองทำกันดูแล้วกัน อืม เมื่อกี้ก็ใช้ เอ่อ อะไร game mode ปะ ไม่ใช้ ก็ใช้ elytra นะครับ แล้วก็บ่อน้ำ อย่างงี้ปะ ชึบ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  อ่า แล้วก็เอาออก เอา elytra กับ water นี่ประมาณนี้ ต่อไปก็ game mode ศูนย์ ใช่ไหม เรากระโดดดิ ฮึบ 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 ไม่เห็นได้เลยทุกคน เฮ้ย หรือว่ามันต้องใส่เจ้าโซแซนวะ มันจะเป็นฟองอากาศใต้น้ำมัน ดูซิว่าได้ไหม อาจจะใส่ก็ได้นะ เฮ้ย มีเสียงฟองอากาศด้วย วูฟวิว เฮ้ย เริ่มท้อแล้วสิ โอเค อันนี้น่าทำไม่ได้แหละนะทุกคน ไป เราไปอันต่อไปกันดีกว่า อืม เอาอันที่คิดว่าทำได้สิ อ่ะ วางสามอันนะ โอ้ย เฮ้ย วิธีสร้างรถใน Minecraft เอ้ย มันจะทำได้จริงเหรอ อันนี้นะ เราใช้อัน <laughs> ใช้อันนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดทุกคน ไม่ได้ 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 นี่ อย่างนี้ วางอีกด้านหนึ่งแล้วกัน มันวิ่งแบบว่าไม่มีรางนะ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกสำหรับ Minecraft มาก ใช่ใช่ใช่ กี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค รู้สึกเพิ่มแล้วเงาจะดำขึ้น ทำไงอ่ะ กดเหรอ เฮ้ย ทุกคนทำได้ เอ้ย แต่เสียงดังมากแป๊บนึง เฮ้ย ทุกคน โอ้โห เราไปแบบว่ามันไม่มีวันหยุดอะ ดูดิ โคตรโกงอะ เอ้ย อันนี้เนี่ย ผม ผมว่าอันนี้แม่งสุดยอดแล้วว่ะ ผมให้สิบคะแนนเลย โอ้โห ดูดิ เฮ้ย แล้วเราไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ไปไกลมาก ลาก่อนที่รถไฟ โอ้โห ทุกคนก็ลองมาทำกันได้ นี่คือพี่ไม่ได้ใช้อะไรนะ อันนี้คลิปนี้พี่ไม่ได้แบบหลอกคนดูแล้วกัน สามารถเอาไปทำกันได้นะ โอเค มาต่อไปดีกว่า ต่อไปเป็น เอ็น พี ซี นอนอยู่ แล้วก็เอา โอ้ว้าว เอาออกไม่ได้ด้วย อืม ทำให้ เอ็น พี ซี นอนทำไง Time set night ชึบ เตียง สีส้มแล้วกัน นอนไหมจะนอนไหมนอนไหมนอนไหมโอ้คุณนอนแทนทำไมนะ นอนไหมนอนไหม รู้สึก เอ็น พี ซี จะเดินเข้าบ้านนะครับ เราใช้เราต้องใช้อันไหนวะ dispenser เหรอ นี่ปะ น่าจะอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้ river แล้วก็หัวมังกรใช่ปะ H โอเค หัว creeper ก็ได้นะ เมื่อกี้เห็นเขาขึ้นอยู่ โอเค อ่ะฮะ เรื่องไงต่อ เฮ้ย ทำได้ ดูดิ เฮ้ย มันทำได้อ่ะ เราไปลองกับ เอ็น พี ซี ตัวอื่นดูแล้วกัน เออ ตัวนี้ โอเค เราต้องบุกบ้านมัน ชึบ ชึบ อันนี้เราจะเอาเป็นหัว creeper นะ ชึบ อู้ เอ็น พี ซี หัว creeper ดูสิ โอ้ อันนี้สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้ ต่อไปต้องเป็นหัวซอมบี้ ดูสิว่าทำได้ไหม เอาชึบ อ่า อ่า ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราไปทำกันดูได้ โอ้โห เป็น เอ็น พี ซี ที่แปลกมากนะ อันนี้ผมใช้ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสาม ครับ อันนี้ใช้บนคอมนะทุกคน อ่าฮะ เอามาลองมาทำกันได้เลย เราขอทำเป็น เอ่อ ดีก่อนนะทุกคน เป็นตอนเช้าก่อนนะ โอเค เราไปต่อกัน TikTok อันต่อไปดีกว่า อืม ผมจะไม่เอาอันยากๆนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เออ เหมือนวางรางรถไฟ วางเลเวอร์ ชึบ แล้วก็นอน เฮ้ย เฮ้ย สุดว่ะ เฮ้ย อันนี้สุด อันนี้สุด โอเค ลอง ลองทำซิ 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 จิ๊บ นะฮะ แล้วก็วางอย่างนี้ ใช่ไหม ใช่ปะ โอเค แล้วเมื่อกี้เป็นอะไร ริเวอร์ หรือว่าอะไร เป็น ริเวอร์ โอเค ต้องเป็น ริเวอร์ นะครับ แล้วก็ต้องเอาเตียงนอน รู้สึกก็ต้องทำตอนกลางคืนใช่ปะล่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เตียงนอน โอเค แล้วก็วางเตียงนอนอย่างนี้ แล้วก็ time set night โอเคครับ แล้วก็ Minecraft Minecraft นี่ไงเจอแล้ว จุ๊บ จุ๊บ เอาไกลกว่านี้ดีกว่า มาตรงนี้ โอเคทุกคน พร้อมยัง ปึ๊บ เอ้ยทุกคนพี่นอนพี่นอนลงพื้นได้อ่ะเอ้ยอันนี้ผม ผมสาบานแล้วว่าผมไม่ได้ใช้แล้วจริงๆนะ ไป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  อ้าวอ๋อตอนนี้มันกดหนักนอนไม่ได้วะ เดี๋ยวว่ามันต้องแบบทำอย่างนี้อย่างเดียว จึ๊บโอ้โหดูสินอนที่พื้นไม่ได้นอนที่เตียงด้วยเหมือนในคลิปเลย โอ้โหอันนี้ทำได้อันนี้ทำได้โอ้โหเช้าแล้ว สุดยอดเลย เช้าที่สดใส โอเคเราไปต่ออันต่อไปกันดีกว่านะ อืม อะไรดี อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเดินไปน้ำแข็งเหรอ อ๋อนี่ผมเคยทำแล้วนะครับในในครับ TikTok ไอ part ไหนก็ไม่รู้อ่ะไอที่เดินไปน้ำแข็งอะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวจะมาลองทำกันอีกรอบแล้วกัน อย่างแรกมันต้อง give ใช่ป่ะล่ะ give command block ก็ต้องเสก command block command block ให้ตัวเองก่อนนะจ๊ะลิ้นแม่งพันมากเลยอะทุกคน <laughs> นี่ แล้วก็ใส่เอ่อ command นี้ลงไปนะทุกคน แล้วก็ปรับเป็น อย่างนี้ปะ ชึบ นี่ทุกคน นี่ผมเดินไปน้ำแข็งได้นะดูสิสุดยอดไหม อู้ อันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วแต่ว่าถ้าความเฟี้ยวผมให้สิบเลยนะเพราะว่ามันสุดยอดมากดูสิ นี่กระโดดลงไม่ได้ด้วยโอ้โห ต้องไปทุบเจ้านี่แล้วแหละ นี่ทุกคนมันเหมือนกับพอกระโดดมันยิ่งสูงเรื่อยๆนะนี่พอทุบมันก็แบบว่า มันเหมือนกับ spawn ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นี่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 ต้องทุบแหละโอเคหายแล้วโอเคเอฟเฟกต์นี้ ก็ลองไปทำกันได้นะ ก็พิมพ์ command ตามพี่เลย command ประมาณนี้ อ่ะต่อไปไปดูคลิปต่อไปกันดีกว่า เออ อันนี้เหรอ อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อู้ เฮ้ยสุดยอดอันนี้สุดยอด เฮ้ยอันนี้น่าลองอ่ะมันอะไรเนี่ยเป็นพายเรือ พายเรือได้เหรอ โอเครู้สึกเขาจะมีโค้ดให้เราตรงนี้นะ ชิปเราก๊อปโค้ดมาเลย แล้วก็ ต้องมีเรือใช่ไหม โบ๊ท เราสีนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเฟี้ยวดี อ้าวทำไมไม่ได้อะ หรือว่าในนี้มันทำไม่ได้กัน อ๋อผมใส่ผิดตรงนี้นิดหน่อย ชึบลบลบ โอเคได้แล้ว แล้วก็ปรับเป็นนี่ ชึบ อ้าวไม่ไม่ได้อะ ชึบ ทำไมผมทำไม่ได้ เอ่อหรือว่าผมใส่คำสั่งผิดกันเนี่ย add ฟิโตส ชึบ อ๋อนี่ไง อ้าว ไม่ได้ ทำไมผมทำไม่ได้ เออ จึ๊บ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 ก่อนทำไมทำไม่ได้ไหมเนี่ย จึ๊บ อ้าว เดี๋ยวนะครับเราว่าผิดพลาดทางเทคนิคกันแหละเราลองมาทำใหม่อีกกันอีกรอบดู อืม นะฮะลบหรือว่ามันทำได้แต่แบบว่า Minecraft Windows สิบอะทุกคน ผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ จึ๊บ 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 โม ไม่ได้ทุกคนอันนี้ผมผมว่ามันไม่เชิงเฟียวเพราะว่ามันสปอนน้ำแข็งได้เราแค่ขี่เรือมันได้โอเค อันต่อไปดีกว่านะ นี่เลย ทำไงไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูวิธีใหม่แล้ว เดี๋ยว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  ไหนวะ อันนี้ปะ จุ๊บจุ๊บ วาง เฮ้ยแต่มันแบบว่าเหมือนเป็น ปลาปักเป้าอ่ะใช่ไหม ปลาปักเป้า เราต้องทุบไว้กี่บล็อกนะสองบล็อกปะ วูด เอ่มไม่ใช่สิ มันต้องเป็นนี่โอ๊กแล้วก็ต้องตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไงต่อ โอเคต้องเป็น piston นะครับ piston piston นี่ วางอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็วาง redstone อย่าออกมานะ โอเค ไม่ผมได้ยินเสียงมันบั๊กด้วยแหละ ลอง game mode survival ดูสมมตินี่คนไม่รู้อีหนุ่ยนี่ครับอ๋อ เอ บี ซี หน้าผี เนี่ยคนไม่รู้อีหนุ่ยนี่นะครับเดินเข้าไป เอาไม่โดนพิษอ่ะ เอามันตาลนะ ทำไมมันตาล ไม่เราทำไม ไหนวะทำไมเจ้าถึงตาลล่ะหรือว่ามันไม่มีน้ำให้เจ้าน่ะ เออทำไงนะอย่างนี้ใช่ไหม จึ๊บ จึ๊บ นี่อย่างเงี้ยแบบ game mode survival ผมว่าผมก็ทำเหมือนนะ ทำไมมันไม่โดนอ่ะ นี่ผมว่าผมก็ทำเหมือนเขานะ เอาเป็นว่าอันนี้ก็ผมขังมันได้ ผมไม่ติดผีแต่ทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้อาจจะมาสั้นๆหน่อยเพราะว่ามาคนเดียวทุกคน โหพรุ่งนี้พี่ต้องแบบตื่นเช้าไปทำคลิปอีกนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เออเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้พี่ขอสัก หนึ่งพันไลค์นะถ้าถึงนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย